ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง EP 215 ตอน หลวงปู่สวง ให้อาจารย์เมธ ช่วยมนุษย์ และในคลิปนี้ ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่เป็นหลานที่เคยติดตามลุงสงวนและตาดวน เพื่อไปหาหลวงปู่สวง และได้เห็นเรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่มากมาย อีกทั้งหลวงปู่ยังถ่ายทอดการรักษาเพื่อนมนุษย์ ที่มีปัญหาเรื่องของกระดูก ทั้งที่ฤาษีท่านนี้ ไม่มีความรู้เรื่องกระดูกเลย ขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ ขอเชิญท่านรับฟังการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับฤาษีเมธได้เลยครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่หม่องให้โทรมาหานะครับ
อ๋อครับครับครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ ผมจากช่อง
ครับ
YouTube ของท่องตำนานไปกับอริชัย คือผมก็ทำเกี่ยวกับหลวงปู่สวงอย่างเดียวเลย
อืมครับครับ
ไม่ทราบผมเรียนสายกับใครครับ
ที่ใน Facebook ผม แก้วอาจารย์แก้วครับหลวงปู่เรียกว่าแก้วแต่ชื่อจริงผมก็ชื่อเมธอาจารย์เมธ
อ๋อ อาจารย์เมธนะฮะ
ครับครับ
ครับอ๋อตอนที่เห็นหม่องบอกว่า เป็นเณรแล้วก็เดินตามหลวงปู่เหรอฮะใช่ไหมฮะ
ช่วงเป็นเณรไม่ได้เดินตามครับช่วงนั้นผม อยู่เป็นเด็ก อยู่วัดครับอยู่กับหลวงพ่อหลวงลุงก็ตามหลวงปู่
อ๋อ อ๋อที่ว่าเป็นลุงสงวนใช่ไหมฮะ
ตาม ครับลุงสงวนนี่เป็นลุง
อ๋อ อ๋อเป็นลุงเหรอฮะเออ
ครับผมก็ไปอยู่วัดอยู่กับลุงนั่นแหละ
อ๋อเป็นเด็กวัดอยู่เหรอฮะตอนนั้น
ครับอยู่วัดก็อยู่กับลุงไปอยู่กับลุงช่วงว่างก็ไปอยู่กับลุงพอดีหลวงปู่ท่านมาที่บ้านผม
เออ เจอกับหลวงปู่เลย
ครับหลวงปู่ก็มาจำวัดที่บ้านผมนั่นแหละ
เออ
บ่อยอยู่หลวงปู่ท่านมาบ่อย
แล้วได้เคยเจออภินิหารอะไรกับหลวงปู่บ้างไหม
เยอะครับ <laughs> เยอะ
เหรอพอจะเล่าให้ฟังได้ไหม อย่างเช่นอะไรบ้าง
เยอะ ระยะทางแล้วก็รักษาโรค หลายอย่างพอดี ตอนนี้ผมมาบ้านญาติอยู่มาธุระอยู่
แล้วอย่างหลวงปู่สวงที่ว่าย่นระยะทางนี่เจอมากับตัวเลยหรือไงฮะ
ครับเจอมาครับเขาพนันกันนี่แหละลุงนี่แหละ คนที่บ้านแล้วพนันกัน
วันนั้นเป็นยังไงที่ว่าย่นระยะทางอ่ะ
อ๋อเป็นทางก็ไอ้คนพนันก็ขับมอเตอร์ไซค์ไป
อืม
ขับไปก็หลวงปู่ก็อยู่ที่บ้านผมนี่แหละ
ครับ
ไปที่วัดพอไปขับไปก่อนพอไปถึงวัดก็เจอหลวงปู่อยู่ที่วัดนี่แหละ
อ๋อเดิมพันกันว่ายังไงว่า
เดิมพันกันแบบครับเดิมพันกันเงียบๆเนี่ยไอ้คนนี้เขาไม่เชื่อ
ถ้าหากหลวงปู่ไปเดินไปกับมอเตอร์ไซค์ไปถึงวัดเนี่ยใครจะถึงก่อนเหรอฮะ
ครับไปถึงก่อนเจอหลวงปู่โดนตำรวจจับ
อ๋อ อืม
เอาไปขัง มีแต่เสื้อผ้าคนไม่เห็นเห็นอยู่ข้างนอกเนี่ยแต่เยอะ แล้วนี่ก็มี
อ๋อ มีแต่เสื้อผ้าอยู่ในห้องขังเหรอ
แล้วก็ ครับ
อืม
ตำรวจเอาใส่ห้องขังเสร็จปิดประตู
อืม
เดินออกมา
อืม
ก็เห็นหลวงปู่อยู่ข้างนอก
อ้าว
จนในตำรวจคนนี้ไปบวชไอ้คนหนึ่งก็ สติไม่ค่อยดีว่าบ้าบอไอ้คนที่ผลักหลวงปู่
ที่ไหนฮะที่โรงพักไหนเนี่ย
ที่ปราสาทโรงพักปราสาท
โรงพักปราสาทเหรอเอ๊ะทำไมหลวงปู่ที่เห็นโดนจับเห็นรู้สึกว่ามีคนเล่าหลายโรงพักเลยนะ
ก็หลวงปู่ท่านคุยปกติแหละ
อืม
ถ้ากับคนที่ เขารู้เขาสัมผัสได้ก็คุยปกติพอเห็นคนมาเยอะก็กลายเป็นคนบ้าเลย
อืม
ไม่ให้เขารู้
อืมแต่หลวงปู่
ปู่จะเป็นอย่างนี้พอคนมาเยอะก็
อืม
แกล้งเป็นคนบ้าไป
พูด
เล่นขี้เล่น
ไม่รู้
ดินเล่นอะไรไป
แต่หลวงปู่พูดเขมรอย่างเดียวเลยใช่ไหม
พูดเขมรบางทีท่านก็พูดภาษาเทพของท่านที่ก็ฟัง
อ๋อ ฟังไม่ออก
ครับอย่างยันที่หลวงปู่เขียนบางทีก็อ่าน เป็นอักขระได้บางทีก็อ่านไม่ได้ อันที่อ่านไม่ได้ก็คือหลวงปู่เขียนไม่ให้แปลไม่ให้อ่านออก
อืม เหรอ
อันที่เขียนให้อ่านออกก็
อาจารย์เมธอ่านออกไหมที่อักขระบางตัวอ่านออกไหม
บางตัวก็อ่านออกครับ
เหรอแล้วหลวงปู่นี่ไม่ ฉันไม่เป็นเวลาใช่ไหม
ไม่เป็นเวลาครับไม่ยึดติดเวลา
อืม
ท่านฉันนะบางทีอายุกับท่าน10 วันนะไม่เคยเห็นท่านฉันเลยสักวันหนึ่งพอมาเห็นบางทีเห็นช่วงเย็นๆอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ท่านเสื้อผ้าท่านก็ไม่ยึดติดท่านจะคิดจะใส่อะไรท่านก็ใส่
อืม
เพราะหลวงปู่ท่านบวชอ่ะท่านไม่มีอุปชา
อืม
ท่านบวชใจท่านเอาพุทธองค์เป็นอุปชาตั้งท่านก็บวช
ที่สระแก้วนี่มีสำนักด้วยเหรอใช่ไหมฮะ
ครับผมเปิดสำนักที่สระแก้ว
อืมเพื่อ
เพราะสถานที่มันกว้าง
รักษาคนหรือไงครับ
ช่วย ครับรักษาคนช่วยเหลือคน
โอ้ดีดีดีเออรักษาเกี่ยวกับพวกอะไรฮะ
เกี่ยวกับ ถอดถอนแล้วก็ลงเมตตาแล้วก็เกี่ยวกับนวด
อ๋อ อืม
รักษา
อ๋อ แล้ว
พวกคนที่ เป็นเกี่ยวกับเส้นเนี่ย
อาจารย์เมธเรียนจากไหนมาเหรอฮะ
ผมไม่ได้เรียนครับผมมาใส่ยานบารมีหลวงปู่
เหรอ อ๋อ
มาบอก ก็ทำ ผมไม่ได้รับองค์แต่ก่อนอ่ะผมเกเร
อืม เหรอฮะ อืม
ผมเป็นทหารพราน7 ปี
เออ
พอลาออกมาอยู่บ้านมันเหมือนกับมันถึงเวลาที่ต้องปฏิบัติแล้ว
เริ่มแรกรู้สึกยังไงฮะที่ว่านั้น
จะฝันจะมีคนมาทัก เพราะว่า เขาบอกถาม เมื่อไรจะปฏิบัติบอกปฏิบัติอะไรบอก ปฏิบัติอะไรล่ะก็ของที่ครูบาอาจารย์ให้มีแต่ของสูงสูงเขาว่าอย่างนี้
อืม
บอกของสูงอะไรล่ะผมก็ไม่ได้สนใจ
อืม
จน เขามาหาจนเขาบอกก็บอก ของที่สูงที่สุดแต่ของหลวงปู่ที่ให้มา
อืม
อะไรหรอเกสาแล้วอ๋อ แล้วก็เริ่มนั่นแล้ว
อืมอืม
ตอนนี้ดื้อ ก็ เรากินเหล้าเมายาทองนี่แหละ
เหรอ
ช่วงนั้นก็ฝัน ว่าเขามารับเอาไป
อืม
เป็นเจ้าที่จากเขา บรรทัดเพราะผมเป็นทหารอยู่
อืม
เขามารับไปอยู่ด้วย มันเหมือนตายไปแล้ว
เออ
พอในฝันก็มีหลวงปู่ก็มาห้า
เออ
มพวก เงาดำๆที่มาเอาผมไป
อืม
หลวงปู่ก็มาห้ามบอกพวกมึงจะเอามันไปไหนมันเป็นลูกหลานกู
อืม
พวกมึงไม่มีสิทธิ์เอามันไปกักขัง
อืม
มันลูกหลานกูมันผิดกูจะลงโทษมันเอง
อืม
พอประมาณไม่ถึง3 เดือนผมโดน รถชนขาหัก
เหรอ
ภาพขึ้นเลย <laughs> หลวงปู่บอก
อืม
มันผิดกูจะลงโทษมันเอง
โอ้
จากนั้นก็เริ่มปฏิบัติ
อืม
ก็ คาถาต่อกระดูกก็ อยู่ๆก็มีคนมานิมนต์บอกก็บอกเป็นบอกไม่เป็นไม่เคยเรียนมาบอกเป็น
อืม อืม
ผมไม่รู้จะพูดยังไงเอ้าเป็นก็เป็น <laughs> ผมก็เขาก็ตั้งขันห้า
เออ ครั้งแรกทำไงที่ว่าเราไม่เป็นแล้วเขาบังคับให้เราว่าเป็นอะไรเงี้ย
ก็ไม่รู้จะให้เขาแต่งขันห้าขันแปดมา
อืม
เขาแต่งมาปุ๊บพอเขายกขันผมก็อธิษฐานจิตถึงหลวงปู่ก็เขาบอกว่าสวดแบบนี้แบบนี้ เสียงมาเลยเสียงหลวงปู่สวดอย่างนี้อย่างนี้
อืม
ก็10 วันเขาก็เดินได้
อืม
อาจจะเขาอายุน้อยด้วยมัน
อืมอืมอืม
ก็ต่อง่ายจากคนแก่อายุมากก็ใช้เวลาหน่อย
อาจารย์ไม่ได้เป็นฤาษีเหรอฮะใช่ไหม
ครับผม อยู่ปฏิบัติเป็นฤาษีครับ
โอ้ดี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 
แต่ก็ ศีลห้า
อืม
ก็ช่วยคน
อืม อืมดีดี
ช่วงเวลาที่ปฏิบัติเราก็ปฏิบัติให้ครูบาอาจารย์ช่วงเวลาที่เราแบบมนุษย์ทั่วไปแล้วก็
อืม
ธรรมดานี่แหละ
แต่ว่า
เรา
ก็ยังมีแฟนด้วย
ครับมีแฟน
อืม
เดินสายกลางตอนแรกก็จะไปแล้วเข้าถ้ำแล้ว
เหรอ
ทีนี้หลวงปู่บอก
อืม
ยังไปไม่ได้
อืมอืม
มันต้องมาดึงลูกดึงหลานไปด้วย เราต้องไปเป็นคู่ถึงจะไปกันได้ไปคนเดียวมันเห็นแก่ตัว ก็มาเจอแฟนเนี่ยมันก็หลวงปู่ให้มาเจอ ก็เขาก็เก่งหลายอย่าง
ก็ช่วยกันรักษาด้วยหรือไงฮะ
ครับช่วยกันรักษาครับช่วยกัน เวลาทำพิธีก็ช่วยกัน
แล้วแฟนก็มีจิตศรัทธาหลวงปู่อยู่ด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับเขาก็ บรมครูในโลกทิพย์กับหลวงปู่มาสอน
แล้วอย่างที่สำนักที่สระแก้วนี่ คนป่วยคนไปให้รักษานี่แล้วต้องใช้เงินทองยังไงฮะ
ผมให้เขาตั้งขัน
อืม
5 ขัน 8แล้วก็เงินก็108 บาท
แล้วเงินที่เราได้มาตรงนี้เราก็ไปทำบุญใช่ไหมฮะ
ครับทำบุญบางทีเขาถวายเพิ่มถวายเป็นค่าแรงของเราแล้วก็ได้ส่วนนี้เลยทำบุญมั่งไปถวายวัดมั่ง ซื้อ
อืม
ของให้วัดมั่งแล้วก็บางทีก็
โอ้
ทำ อาหาร
อืม
ทำขนมทำอะไรก็เดินแจก
อืมดีดี
คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านไม่มีหรอกผมก็ทำแบบ ได้บารมีหลวงปู่เลยค่ากับคงกับข้าว
นี่กี่ปีมาแล้วครับที่ปฏิบัติ
7 ปีครับ
7 ปีมาแล้วนะฮะครับ
ถ้าผมคิด เป็นเหมือนคนอื่นเนี่ย รวยแล้วมีตังค์แล้ว
อืมอืม
เขามาขอบูชาเกศาหลวงปู่ ให้ราคาเลข7 หลัก ผมไม่เอา ผมไม่ได้
อืม
ตีราคาแพงที่เงินผมตีราคาแพงที่ใจ
อืมแล้วมีเกศาของปู่เยอะเหรอฮะ
ก็ ตอนนี้ก็ไม่เยอะแล้วครับเพราะผมถวายอาจารย์ที่เขาปั้นรูปองค์หลวงปู่
อืมอืม
ผมก็ใส่มวลสารนี้เข้าไป
อืม
จะมีมวลสารที่หลวงปู่ให้ไว้เก็บไว้ให้ของที่หลวงปู่ให้ผมก็เก็บ
อืม
แล้วก็เกศาบางส่วนผมก็ ผสมเป็นมวลสารแล้วก็ไปบรรจุในองค์หลวงปู่ ให้เป็นเกศาแล้วก็มันจะมี ไอ้ดินกสิณไฟ ที่หลวงปู่ก่อไฟแล้วมันจะเป็นก้อนนะผมไม่ได้ไป
อืม
เอาเหมือนคนที่เซียนพระที่ทำแล้วไปโกยเอา
อืมอืม
ดินที่ หลวงปู่ก่อไฟ
อืม
อะไรไปเอานี่เป็นก้อนเลยหลวงปู่ให้มาเป็นก้อนผมก็แบ่งบด แล้วก็จะมีเนื้อวงเนื้อว่านจะมี
อืม
เหล็กไหลหลายๆอย่างมีเงินยวงเงินเหล็กไหลหน้าทั่ง
อืม
ไหลเงินยวงมี อกธรณีมีเหล็กไหลน้ำก็บดผสมกัน
อืม
ก็ทำเป็นมวลสารก็ผสมเกศาหลวงปู่แล้วก็จะไปบรรจุ ปั้นเป็นก้อนก็บรรจุลงที่รูปหล่อหลวงปู่
แล้วเอาไปไว้ที่ไหนครับ
ก็ที่เพื่อนเป็นอาจารย์เหมือนกันอาจารย์เดชเขาปั้น
อ่าฮะ
อย่างชุดหนึ่งเขาปั้น9 องค์เนี่ยเขา ขายให้บูชาหลายองค์หนึ่งอีกองค์หนึ่งเขาก็ถวายวัดมั่งถวายตามสำนักที่ปฏิบัติมั่ง
อืม อืมอืมอืมแพงไหมครับองค์แพงไหมครับ
อ๋อประมาณ 18,000 ครับ
โอ้หมื่น
เป็นเรซิน
อ๋อเป็นเรซินเหรอฮะ
ที่เขาปั้น ครับ
อ๋อ
ปั้นแล้วก็ ให้มวลสารบรรจุด้วยขออาจารย์เดชชื่อ
เพราะ
เฟซบุ๊กเขาเป็น อาจารย์อัคเดชมุนีดาบสอาจารย์เล็กสำนักสักยันต์อัคเดช มุนีดาบสครับอัคเดชมุนีดาบส ที่เขาปั้นเพราะว่าหลวงปู่ให้ปั้น
แล้วอย่างอภินิหารที่เจออะไรอีกที่เจอแบบเห็นแบบเอ้ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยจากหลวงปู่อะ
ก็มีหุงข้าว ครับแล้วก็เรื่องหวยแล้วก็หุงข้าว
หุงข้าวยังไงฮะ
ก็ ไม่มีข้าวสารหุงก็ ให้ตั้งหม้อ
อืม
ก่อไฟตั้งหม้อหลวงปู่ก็ไปเด็ดใบมะขามใส่แล้วก็ปิดฝาหม้อ
อืม
นั่งอยู่สักพักหนึ่งบอกไปตักข้าวมา
อืม
พอไปเปิดหม้อก็ข้าวเต็มหม้อเลย
นั่นเราไปเป็นคนเปิดเองป่ะฮะ
ไปกับตาครับผมก็อยู่ด้วยแหละอยู่กับตา
อ๋อ อ๋อลุง
ผมยัง
ตาสงวนเนี่ยเหรอนึกไง
ไม่เป็นพ่อของพ่อสงวนอีกทีหนึ่ง
อ๋อเหรออ๋อ โหแสดงว่า <laughs> เชื้อนี้ตั้งแต่รุ่นตาเลยเหรออืม
ครับ ตาเนี่ยเข้าปฏิบัติกับหลวงปู่สวงจนท่านแตกฉานท่านได้ทำ
อ๋อ
ตาผมนี่ชื่อตาดวนนินแก้ว
ตาดวนนินแก้ว
เป็นพ่อของพ่อสงวน ก็ท่านจะมานอนที่บ้านตานอนบ้านผมหลวงปู่ท่านจะมา
เออ ที่ลุงสงวนแกทำ500 พรรษาใช่ไหมเหรียญเห็นหม่องบอกว่ายังตัวอะไรนะแม่พิมพ์ยังอยู่ที่อาจารย์เมธอ่ะ
ครับครับ
อืมเอ๊ยยังไม่ได้ทำลายเหรอ
ไม่ครับหลวงปู่ไม่ให้ทำลายที่บอกว่าทำคือหลอกเขา
เหรอ อืม
เพราะว่าคนไปหาเยอะรำคาญลุงสงวนรำคาญ
อืม อืม
ก็เลยบอกว่าทำลาย
อืม
จริงๆไม่ได้ทำลาย
อืม
หลวงปู่ไม่ให้ทำลาย ให้เก็บไว้ ถึงเวลาแล้วจะรู้เอง พอหลวงปู่มาบอกว่าจะให้ขออนุญาตทำ
อืม
จะเปิดตำนาน500 พรรษา
แล้วเคยทำอีกไหม ตั้งแต่เก็บมาเนี่ย
ยังครับยังไม่เคยคิดจะทำตอนนี้กำลังคิดอยู่กำลัง
โอ้
ปรึกษากันอยู่กับญาติพี่น้องว่าจะทำ
อืม เออถ้าเราทำก็ทำแบบว่าไปช่วยสร้างที่ไหนที่ไหนตามวัดหรืออะไรอะไรที่ว่าเขาขาดแคลนเงี้ยดีนะ
ครับเป็นแบบนี้แหละครับจุดประสงค์ของหลวงปู่ใจเป็นแบบนี้ช่วยวัด
ใช่
ครับ ผม ก็มีคุยกับลูกหลานที่ลูกศิษย์ก็คุยกำลังคุยกันอยู่กำลังปรึกษากันอยู่ กำลังวางแผน
อืม
จะเปิดตำนาน
อืม
500 พรรษา
อืม
พอเปิดตำนานด้วยคนที่ทำปลอมมาแล้วมันจะสะดุ้ง <laughs> ไอ้คนที่ปลอมมันจะสะดุ้ง
คนทำปลอมมัน เราก็ไม่รู้ว่าใครทำใช่ไหม
เยอะครับเยอะเยอะ
อืมใช่ใช่มันต้องมีเยอะแน่นอนแต่เราก็ไม่รู้ใคร
ผมไปหาที่โรงหล่อ ผมไปที่โรงหล่อ
ฮะ อืม
พอเขาก็บอกว่าอาจารย์ 2-3 วันก่อนคนมาสั่งให้ผมทำ บล็อกนี้แหละ
เหรอ
แล้ว ถามว่า
อืม
ผมรับจ้างแล้วเขามาจ้างผมทำผมก็ทำแต่ผมรู้ว่า ของแท้อยู่กับอาจารย์ ของแท้อันนี้นะหลวงปู่ได้จับได้เป่า
อื ม
แล้วหลวงปู่บอกว่าห้ามทำลายที่ หลวงปู่สวงที่เขียนว่าซอโซ่วอแหวนเนี่ยหลวงปู่บอกว่าให้เขียนแบบนี้
อืมอืม อ๋อหลวงปู่สวง
ครับสวง
อืม อ๋อหลวงปู่เป็นคนระบุเลยว่าให้เขียนตัวนี้
ครับให้เขียนอย่างนี้
อืม แล้วเอาทำไมถึงเรื่องเขียนว่า500พรรษา หลวงปู่บอกไหม
ที่ทำ500พรรษานี้ก็คือเพราะว่า หลวงปู่น่ะ500 ปี หลวงปู่ไปทุกที่
ใช่เพราะว่าตามที่เรานับกันดูว่าปู่ย่าตาทวดนับกันไปนับกันมามันก็เป็นร้อยๆอ่ะ
หลวงปู่ 100 ปีหลวงปู่ไปทั่วโลก ก็เลยตั้งเป็น500พรรษาประจำวัดทั่วจักรวาล
อืม คนที่คิดคำพูดนี่ใครอ่ะ
พ่อสงวน
อ๋อแสดงว่าเก่งมากเลยเพราะว่า เล่นคำว่าจักรวาลนี่มันคือมันรอบโลกแล้วจักรวาลแล้วอืม
ครับก็คือเทียบเอาว่าบารมีหลวงปู่นี่ครอบจักรวาล
ใช่ใช่
หลวงปู่ไปทั่ว ผมก็ ทำสถานธรรมสถานปฏิบัติธรรมนี่แหละที่บ้านนี่แหละเป็นทำเป็นกระท่อมหญ้าคานี่แหละ
เออเออเออ
ก็จะเอา องค์หลวงปู่ไปไว้เพื่อ
อืม
ลูกหลานใครไปใครมาก็จะได้ไปกราบไปไหว้มันง่ายผมตอนนี้ผมเก็บไว้บนบ้าน
อืม
แต่ไม่รู้จะได้ช่วงไหน <laughs> หาปัจจัยก็จะทำเรซินนี่แหละสร้างแล้วก็
<chuckles> อืม
บรรจุองค์หลวงปู่ไว้บรรจุของที่หลวงปู่ให้ไว้
อืม
ไปทำเป็นที่ปฏิบัติทำเป็นกระท่อม
อืม
อยู่ ทุ่งนา
ที่สระแก้วนี่ใช่ไหมฮะ
ที่สุรินทร์นะครับ
อ๋อที่สุรินทร์เหรอ เออตอนตรงไหนอะตรงไหน
ครับ ที่บ้านผมที่สุรินทร์ที่อำเภอปราสาท
อ๋อที่ว่าบ้านคุณพ่อนี่แหละใช่ไหม
ครับ ผมตอนนี้ก็ทำเป็นพระสมเด็จ
เหรอ
เองผมปั๊มที่วัดจะไว้นั่นแหละปั๊มเองผมก็เอามา
เหรอ โอ้
แล้วผมก็บรรจุมวลสารบรรจุ เหล็กไหล เล็กๆก้อนเล็กๆเข้าไป
อืม อืม อ๋อเป็นสม
เอามาก็50พระองค์มั้งผมแจกเขาหมด
เป็นสมเด็จเหรอ
ครับเป็นสมเด็จ
อืม
เหลือไว้ประมาณ10 พระองค์มั้ง
เหรอ
10 กว่าเหรียญป้าจีวรหลวงปู่เกศาหลวงปู่มี
เหรอ
พระที่หลวงปู่ท่านถือตลอด
เหรอ
จะได้พระพุทธรูปไม้ที่ บรรดาเกจิเขาหากัน
เหรอ อืม
ก็ไม่รู้หรอกว่าอยู่ที่
ผม <chuckles> อืมสุดยอดสุดยอด
มีที่
ครับ
ผมสนิทที่ ไปด้วยกันอยู่ด้วยกันก็
ครับ
มีที่วัดบ้านสน
วัดบ้านสน
วัดบ้านสนนี่หลวงปู่จะมาอยู่แรกๆเลยอยู่ประจำอยู่นานที่สุด ช่วงที่หลวงปู่ท่านละสังขารโอ้ผมเป็นทหารอยู่
เหรอ
ครับผมเป็นทหารพรานอยู่ที่จันทบุรี ให้เราศรัทธาน่ะ เหรียญเป็นรูปท่านชื่อท่านนะ เนี่ยก็ศักดิ์สิทธิ์
ทุกเรื่องราว เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล เรื่องราวของความศรัทธา ขอให้ทุกท่าน ใช้วิจารณญาณของตัวท่านเองในการรับฟัง ฤาษีเมธเป็นอีกท่านหนึ่ง ที่มีบุญสัมพันธ์กับหลวงปู่สวง และยังได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ ให้เปรียบเสมือนดั่งเป็นตัวแทนของหลวงปู่ เพื่อมาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ต่อไป ก่อนจากกัน อย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก หากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ